สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเช้าวันนี้ครับนะมาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นพระมหาอุดเก้ารอบนะครับของหลวงปู่อิ่มพระปิดตาหน้านะครับและองค์เสมือนจริงและก็หลังนะครับวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันพร้อมๆกันพี่ชายนะครับวันนี้มีมาให้พี่ยี่สิบสี่รายการนะครับเดี๋ยวมารับชมรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับนี่ฮะเปิดออกมารายการนี้เป็นสีทึบนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งตัวเดียวฮะ รายการนี้เนื้อทองแดงรมดำลงยาพื้นนะครับเลขหนึ่งตัวเดียวองค์นี้หน้ากากนะฮะ หน้ากากเงินแท้นะครับเลขหนึ่งตัวเดียวองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะลงยาผิวไฟครับนี่ฮะลงยาผิวไฟรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สองต่อมารายการที่สามมาเป็นเหรียญประกบสองหน้าเนื้อสำริดทองระฆังเหรียญหล่อประกบสองหน้าหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับ นี่ฮะ นี่เนื้อสำริดทองระฆังนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ นะที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่สามนะครับห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับต่อมารายการที่สี่ครับอีกหนึ่งรายการพิเศษเนื้อมหาชนวนมวลสารฝังเพชรซีแซดนี่ฮะ ฝังที่มือพระปิดตาแล้วก็ฝังที่กระบอกปืนนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทพอฮะพี่ดูฮะคมๆเลยนะครับสามร้อยบาทพอพี่รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้ารายการนี้เป็นลงยาเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับนะมีจัดสร้างเพียงแค่สิบองค์เลข code number องค์นี้หมายเลขสี่เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาพื้นแดงหน้ากากสองสัตว์เซอร์ไพรส์ลงยาหลังครับรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาพื้นเขียวเหนียวซับฮะ เลข code number หมายเลขสิบสามรายการนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายราคารุ่นนี้นะครับราคาจองอยู่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะพี่นะน้องพิเศษให้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้มาเป็นกระไหลเงินครับใครชอบกระไหลเงินนะครับเลข code number หมายเลขสองหนึ่งใครชอบรายการเพียวๆนะครับนะสะสมบูชาไปเก็บได้รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับเนื้อกระไหลเงินพ่นสายฮะนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะใครชอบงานเรียบๆนะห้ามพลาดนะครับเหลือองค์เดียวแล้วนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ เก้านะครับรายการที่เป็นไงนะอ๋อรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดรายการนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มนะครับฉากเงินนะครับรายการนี้เป็น จานหลังนะครับจานหลังด้วยนะครับนี่ดูจานมือนะครับนี่ นะครับหาจานมือไม่หาง่ายนะครับนะเลข code number หมายเลขสิบเอ็ดนะรายการจานนี้จานมืออยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายรายการที่ แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้ามาเป็นกะไหล่ทองลงยาเหลืองเลข code number หมายเลขสิบแปดรวมกันได้เก้ารายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นชุบเงินฮะนี่ฮะชุบเงินเลข code number สองสองเลี่ยมพร้อมใช้งานฮะรายการนี้สวยๆเลยอย่างเนื้อเงินเลยพี่ชายรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนาที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมฮะห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเลข code number หมายเลขสิบนวะลงยาพื้นขาวฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนวะรายการนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ สิบ นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองรายการที่สิบสองรายการนี้มาเป็นกระไหลทองลุ้นลงยาหน้ากากเงินนะองค์พระนะพระลงยานี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยเลข code number หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวนะฮะชอทอแล้วก็งอนะครับนะเพราะเป็นหน้ากากเงินแท้รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับพี่ชายรายการที่สิบสองนะฮะ ต่อมานะครับเป็นรายการที่สิบสามนี่ฮะ สิบสามมาเป็นเนื้อสตะซาตินลงยาพื้นครับ นี่ฮะ เลข code number หมายสองรองแม่ทัพครับพี่ชายรายการนี้รายการเพียวๆฮะลงยาแค่จีวรพระปิตานะครับใครชอบนะถูกใจสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับพร้อมจัดส่งฮะรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดนะฮะ เนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาพื้นน้ำเงินนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะชุบเงินลงยาเหลืองนะครับลุ้นหน้ากากนี่ฮะรายการนี้สวยลงยาเหลืองลงยาจีวรเลข code number หมายเลขสิบห้านะฮะสิบสี่ สิบห้าเลยพี่นะนี่ครับ รายการนี้นะเนื้อกระไหลเงินเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพร้อมจัดส่งพี่ชายรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกกับสิบเจ็ดอย่างสวยพี่สิบหกกับสิบเจ็ดอย่างสวยครับรายการที่สิบหกนี่ฮะ หน้ากากเงินชุบเงินนะครับนะหลังองค์พระปิตาเพ้นนะฮะ เลข code number สามสิบเอ็ดนะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดเลข code number หมายเลขสิบแปดเนื้อสตะหน้ากากสองกษัตริย์ครับนี่ หน้ากากสองกษัตริย์นะครับ อ๋อนี่ฮะองค์พระปิตาด้านหลังก็สองกษัตริย์นะพี่นะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะสองร้อยแปดสิบบาทนะครับหน้ากากสองกษัตริย์ทั้งสองฝั่งนะพี่นะเนี่ยโอ้โห รายการที่สิบเจ็ดนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อสตะลงยาพื้นส้มนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดหน้ากากชุบเงินครับพี่ชายนี่ฮะลงยาจีวรที่สวยครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อสัตตะซาตินลงยาพื้นฟ้ากันบ้างพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่จ๊ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปากาซาตินลงยาพื้นเขียวเหนียวซับหน้ากากองค์สองกษัตริย์พิเศษนาลงยาหลังนะครับเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับจะสร้างเพียงแค่สิบองค์เท่านั้นลงยาองค์พระปิดตานะครับเซอร์ไพรส์หลังเลข code number หมายเลขเจ็ดครับรายการนี้ขอสามร้อยครับ รายการนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับนุชเงินลงยาดำครับโอ้โห นะพี่ดูพี่ดูเส้นนะฮะพี่ดูเส้นยันอักขระครับคมชัดนะฮะ รายการที่การยี่สิบเอ็ดนะครับเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายก็ไหลเงินนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากเงินแท้นะฮะนี่หน้ากากเงินแท้ครับนี่โอ้โหเอาไปสามร้อยบาทพี่ชายลงยาชมพูนะครับฝังเพชรซีแซดปลายกระบอกปืนครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้นะฮะนี่สามร้อยบาทหน้ากากเงินแท้ครับพี่ชายรายการยี่สิบสอง ต่อมารายการยี่สิบสามองค์นี้สวยมากนะครับเลข code number หมายเลขสิบสิบสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับพลายทองหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินครับ รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการนี้พลายทองฮะสวยๆเลยนะฮะเหลืออยู่หนึ่งองค์สุดท้ายเลยนะพี่นะพลายทองนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับนวะโลหะห่วงเชื่อมเงินนะฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนวะโลหะรายการนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่นะครับต่อมารายการยี่สิบห้ารายการสุดท้ายครับรายการยี่สิบห้ารายการท้ายรายการนี้เนื้อนวะโลหะห่วงช่วงเงินหน้ากากเงินแท้หลังองค์พระปิตาหน้ากากชุบเงินลงยาดูฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับ ฝั่งเพชรที่แซกกระบอกปืนครับรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบห้านี่ครับ วันนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวลองให้พี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ